สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 22 สิงหาคม 2567 นะครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับขิงสนาม วันนี้เราจะมาวิเคราะห์บอลกันนะครับ ผมหยิบยกมาทั้งหมด 5 คู่กันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งคู่แรกนะครับจะเป็นคู่ของโมนนะครับกับเอลส์บอกนะครับ และคู่ที่2นะครับจะเป็นคู่ของจาเกียโลเนียนะครับกับอาเจกอัมสเตอร์ดัมนะครับ และคู่ที่3นะครับจะเป็นคู่ของลองกับพนาธินากอสนะครับ และคู่ที่4นะครับจะเป็นคู่ของเชลซีนะครับกับเซอร์เวตครับ และคู่สุดท้ายครับคู่ที่5นะครับเป็นคู่ของบาก้ากับลาปิดเวนานะครับ เรามาเริ่มวิเคราะห์คู่แรกกันเลยนะครับ เป็นคู่ของทางโมนกับเอลส์บอกนะครับ ซึ่งคู่นี้จะเตะกันที่เวลาเที่ยงคืนนะครับ เรามาดูสถิติย้อนหลัง 5 นัดของโมนกันก่อนเลยนะครับ ซึ่งนัดล่าสุดนะครับแพ้ให้กับทางเซอร์เคิลบูนะครับที่สกอร์1-0นะครับ และชนะลีดสตอมนะครับมาที่สกอร์2-1นะครับ และไปชนะเซอร์เคิลบูนะครับมาอีกรอบนะครับที่สกอร์3-0นะครับ และไปแพ้ให้กับทางซิลเคบอกนะครับที่สกอร์3-2นะครับ และแพ้ไวกิ้ง FK นะครับที่สกอร์1-0นะครับ โดย 5 นัดของพวกเขานะครับชนะไปเพียงแค่ 2 นัดเท่านั้นนะครับ และแพ้ไปถึง 3 นัด ต้องบอกว่าฟอร์มของพวกเขาชนะน้อยเกินไปนะครับ ส่วนทางด้านแนวรุกของพวกเขานะครับทำไปได้ 8 ประตูนะครับ ถือว่ายังพอรับไหวรับได้อยู่นะครับ ส่วนเกมรับของพวกเขาเสียไป 6 ประตูนะครับ เยอะไปนิดนะครับ แต่ต้องเสียให้น้อยกว่านี้นะครับ ถึงจะโอเคครับ เรามาดูทางด้านเอลส์บอกกันบ้างนะครับ ซึ่งล่าสุดไปเสมอให้กับมอมบี้ AIF มาที่1-1นะครับ และไปชนะลิเยกานะครับที่สกอร์2-0นะครับ และชนะ GAIS นะครับมาที่สกอร์2-1นะครับ และเสมอให้กับลิเยกาที่สกอร์1-1นะครับ และชนะทางเชอรีฟติลัสโพนะครับที่สกอร์2-0นะครับ ซึ่งพวกเขาทำได้ค่อนข้างไม่แย่นะครับ แต่ก็ยังพอรับไหวรับได้อยู่นะครับ ส่วนแนวรุกของพวกเขานะครับผลิตสกอร์ไปได้8ประตูนะครับ ถือว่ายังพอรับไหวรับได้อยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับ ส่วนเกมรับของพวกเขานะครับเสียไปเพียง 3 ประตูเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเหนียวแน่นที่จะพอไว้วางใจได้อยู่นะครับ ส่วน Head to Head นะครับทั้งคู่เจอกันมาเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเป็นของทางโมนนะครับที่เหมาชัยชนะไปได้ ส่วนราคาเดิมพันคู่นี้อยู่ที่ 1 ลูกนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ฟอร์มของเอลส์บอกนะครับดีกว่าเห็นนะครับ ซึ่งไร้พ่ายตลอด 5 เกมล่าสุดนะครับ ดังนั้นผมให้บอลรองอย่างเอลส์บอกไปนะครับ เรามาต่อคู่ที่ 2 กันเลยนะครับ เป็นคู่ของจาเกียโลเนียนะครับกับอาเจกอัมสเตอร์ดัมนะครับ ซึ่งคู่นี้จะลงเตะกันที่เวลา 01:45 นะครับ เรามาดูสถิติย้อนหลัง 5 นัดของจาเกียโลเนียกันก่อนเลยนะครับ ซึ่งนัดล่าสุดแพ้กับทางคราโคเวียนะครับที่สกอร์4-2นะครับ และไปแพ้ให้กับทางโมโดกิมนะครับที่สกอร์4-1นะครับ และไปแพ้ให้โมโดกิมอีกรอบนะครับที่สกอร์1-0นะครับ และชนะทางสตอนเมียเลสนะครับมาที่สกอร์2-0นะครับ และชนะทางบอลติกปาเนเวจิสนะครับที่สกอร์3-1นะครับ โดย 5 นัดของพวกเขานะครับชนะไปเพียงแค่ 2 นัด และแพ้ไปถึง 3 นัดนะครับ ต้องบอกว่าฟอร์มของพวกเขาย่ำแย่พอสมควรเลยนะครับ ส่วนแนวรุกของพวกเขานะครับผลิตสกอร์ไปได้ 9 ประตูนะครับ ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่เยอะอยู่นะครับ ส่วนแนวรับของพวกเขานะครับเสียไปถึง 10 ประตูนะครับ แนวรับของพวกเขาค่อนข้างมีปัญหานะครับ เสียประตูไปเยอะพอสมควรเลยนะครับ เรามาดูทางด้านอาแจกอัมสเตอร์ดัมกันบ้างนะครับ ซึ่งนัดล่าสุดไปชนะ NAC เบด้านะครับมาที่สกอร์2-1นะครับและแพ้ทางพานาทินากอสนะครับที่สกอร์1-0นะครับและชนะทางนะครับ FC ฮีเลียนวินนะครับที่สกอร์1-0นะครับและชนะทางพานาทินากอสนะครับอีกรอบนะครับที่สกอร์1-0นะครับและชนะทางนะครับวอสโวดินาโนวิเซตนะครับมาที่สกอร์3-1นะครับซึ่ง5นัดของพวกเขานะครับชนะไป3นัดและแพ้ไป2นัดนะครับถือว่ายังพอรับไหวรับได้อยู่นะครับส่วนแนวรุกของพวกเขานะครับผลิตสกอร์ไปได้6ประตูนะครับถือว่ายังน้อยเกินไปมากเลยนะครับต้องทำประตูเพิ่มมากกว่านี้นะครับส่วนเกมรับนะครับพวกเขาเสียไป4ประตูเองนะครับถือว่าเกมรับของพวกเขายังเหนียวแน่นพอสมควรเลยนะครับส่วน Head to Head นะครับทั้งคู่ยังไม่เคยเจอกันมาเลยนะครับต้องรอลุ้นคืนนี้นะครับว่าใครจะคมกว่ากันนะครับส่วนราคาเดิมพันนะครับอาแจกต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับดังนั้นนะครับจัดทีมต่ออย่างอาแจกอัมสเตอร์ดัมไปนะครับเรามาต่อกันคู่ที่3เลยนะครับเป็นคู่ของทางลองนะครับกับพานาธินากรนะครับซึ่งคู่นี้จะลงเตะกันที่เวลา 2:00 เลยนะครับเรามาดูสถิติย้อนหลัง5นัดของลองกันก่อนเลยนะครับซึ่งล่าสุดนะครับไปชนะทางอองเซ่มาได้นะครับที่สกอร์1-0นะครับและชนะทางเลสเตอร์ซิตี้นะครับมาที่สกอร์3-0นะครับและชนะแว็กไซนะครับมาที่สกอร์3-0เช่นกันนะครับและเสมอไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับที่สกอร์2-2นะครับและชนะอูแท็กนะครับมาที่สกอร์4-5นะครับซึ่ง5นัดของลองนะครับพวกเขาชนะไปได้ถึง4นัดนะครับและเสมอไปเพียงแค่นัดเดียวนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มของพวกเขาโหดทีเดียวเลยนะครับซึ่งอยู่ในแกนดีแกนบวกมากเลยทีเดียวนะครับส่วนแนวรุกของพวกเขานะครับผลิตสกอร์ไปได้14ประตูเลยนะครับถือว่าแนวรุกของพวกเขายิงกระจุยกระจายกันเลยทีเดียวนะครับและเราก็มาดูแนวรับกันบ้างดีกว่านะครับพวกเขาเสียไป7ประตูนะครับถือว่าเยอะไปนิดนะครับต้องเสียประตูให้น้อยกว่านี้นะครับเรามาดูในส่วนของทางด้านพานาธินากอสกันบ้างนะครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับเพิ่งไปแพ้ให้กับทางแอสตาติโปลิสนะครับที่สกอร์1-0นะครับและชนะทางอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับที่สกอร์1-0นะครับและมาแพ้อาเจกอัมสเตอร์ดัมอีกรอบนะครับที่สกอร์1-0นะครับและไปชนะทางโบเตฟพอปดิฟนะครับที่สกอร์4-0นะครับและไปชนะทางโบเตฟพอปดิฟอีกรอบนะครับที่สกอร์2-1นะครับซึ่ง5นัดของพานาธินากอสนะครับพวกเขาชนะได้3นัดและแพ้ไป2นัดนะครับถือว่ายังพอรับไหวรับได้อยู่นะครับส่วนแนวรุกของพวกเขานะครับผลิตสกอร์ไปได้เพียง7ประตูเท่านั้นนะครับถือว่ายังยิงน้อยไปหน่อยนะครับต้องหาประตูเพิ่มอีกนิดนะครับถึงจะน่าพอใจส่วนเกมรับนะครับพวกเขาเสียไปเพียงแค่3ประตูเท่านั้นนะครับถือว่ายังเหนียวแน่นพอสมควรเลยนะครับส่วน Head to Head นะครับทางลองชนะได้1ครั้งนะครับและเสมอไป1ครั้งนะครับส่วนราคาเดิมพันนะครับคู่นี้อยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับดังนั้นนะครับผมให้ทีมต่ออย่างลองไปนะครับเรามาต่อกันคู่ที่4เลยนะครับเป็นคู่ของเชลซีกับเซอร์เวตนะครับซึ่งคู่นี้จะลงเตะกันที่เวลา 2:00 นะครับเรามาดูสถิติย้อนหลัง5นัดของเชลซีกันก่อนเลยนะครับซึ่งนัดล่าสุดไปแพ้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมาที่สกอร์2-0นะครับและไปเสมอให้กับทางอินเตอร์มิลานนะครับที่สกอร์1-1นะครับและไปแพ้กับเรอัลมาดริดนะครับที่สกอร์2-1นะครับและไปแพ้ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกรอบนะครับที่สกอร์4-2นะครับและชนะทาง คลับอเมริกานะครับที่สกอร์3-0นะครับซึ่ง 5 นัดของพวกเขานะครับชนะไปเพียง1นะครับเสมอ 1 และแพ้ไปถึง 3 นัดนะครับต้องบอกว่าเชลซีนี่เจอแต่ทีมแข็งๆทั้งนั้นเลยนะครับสภาพย่ำแย่พอสมควรเลยนะครับส่วนแนวรุกของพวกเขานะครับผลิตสกอร์ไปได้ 7 ประตูนะครับถือว่ายังน้อยอยู่นะครับต้องผลิตสกอร์เพิ่มให้ได้เยอะกว่านี้นะครับส่วนเกมรับของพวกเขานะครับเสียไป 9 ประตูนะครับถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวครับต้องแก้ไขกันโดยด่วนเลยนะครับเรามาดูทางด้านเซอร์เวตกันบ้างนะครับซึ่งล่าสุดนะครับเพิ่งไปถล่มทางซิกนอนมาถึง7-1นะครับต้องบอกว่าพวกพี่แกยิงโหดเหมือนโกรธเมียที่บ้านมาเลยครับและไปแพ้ให้กับทางบาก้านะครับมาที่สกอร์2-1นะครับและแพ้บาโซนะครับที่สกอร์6-1นะครับถือว่าโดนยับเหมือนกันเลยนะครับและเสมอให้กับทางบาก้าอีกรอบนะครับที่สกอร์0-0นะครับและแพ้ให้ลูกาโน่ที่สกอร์3-1นะครับซึ่ง 5 นัดของพวกเขานะครับต้องบอกว่าย่ำแย่พอๆกับเชลซีเลยนะครับซึ่งชนะไปเพียง 1 เสมอ 1 และแพ้ไปถึง 3 นัดเลยนะครับส่วนแนวรุกของพวกเขานะครับผลิตสกอร์ไปได้ 9 ประตูนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยนะครับส่วนเกมรับของพวกเขานะครับเสียไปถึง 10 ประตูเลยนะครับต้องบอกว่าพวกเขาต้องแก้ไขกันโดยด่วนเลยนะครับส่วน Head to Head นะครับทั้งคู่ยังไม่เคยเจอกันมาเลยนะครับส่วนราคาเดิมพันนะครับอยู่ที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งนะครับดังนั้นจัดทีมรองอย่างเซอร์เวตไปนะครับและเราก็มาถึงคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้กันแล้วนะครับเป็นคู่ของสปอร์ติ้งบาก้านะครับกับลาปิดเวียนานะครับซึ่งคู่นี้จะลงเตะกันที่เวลา 2:30 นะครับเรามาดูสถิติ 5 นัดย้อนหลังของบาก้ากันก่อนเลยนะครับซึ่งล่าสุดไปชนะทางบาวิต้า FC นะครับที่สกอร์1-0นะครับและชนะทางเซอร์เวตนะครับที่สกอร์2-1นะครับและเสมอทางอามาดอล่านะครับที่สกอร์1-1นะครับและเสมอเซอร์เวตอีกรอบนะครับที่สกอร์0-0นะครับและชนะทางมัดคาบี้นะครับที่สกอร์5-0นะครับซึ่ง 5 นัดของพวกเขานะครับชนะไป 3 และเสมอ 2 ซึ่งพวกเขาทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับส่วนแนวรุกของพวกเขานะครับผลิตสกอร์ไปได้ 9 ประตู ถือว่าเยอะทีเดียวเลยนะครับส่วนแนวรับของพวกเขานะครับเสียไปเพียง 3 ประตูเท่านั้นนะครับแนวรับของพวกเขานี่เหนียวแน่นเกินนะครับเสียไปน้อยมากเลยนะครับเรามาดูทางด้านลาปิดเวียนากันบ้างนะครับซึ่งนัดล่าสุดชนะทาง WSG วัตแทนนะครับที่สกอร์2-0นะครับและไปชนะแท็บซอนสปอร์นะครับที่สกอร์2-0นะครับและเสมอ SG ออสเตนะครับที่สกอร์1-1นะครับและชนะแท็บซอนสปอร์อีกครั้งนะครับที่สกอร์1-0นะครับและชนะสับโมการ์ดนะครับที่สกอร์1-0นะครับซึ่ง 5 นัดของพวกเขานะครับชนะไปได้ถึง 4 นัดเลยนะครับและเสมอไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นครับส่วนเกมรุกของพวกเขานะครับผลิตสกอร์ไปได้ 7 ประตูเท่านั้นครับถือว่ายังน้อยอยู่นะครับต้องผลิตสกอร์เพิ่มให้ได้เยอะกว่านี้นะครับส่วนเกมรับของพวกเขานะครับเสียไปเพียงประตูเดียวนะครับต้องบอกเลยว่ากองหลังพวกเขานี่เหมือนเอารถบัสมาจอดเลยทีเดียวนะครับสุดจริงๆครับเสียประตูไปน้อยมากเลยนะครับส่วน Head to Head นะครับทั้งคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมานะครับส่วนราคาเดิมพันนะครับคู่นี้อยู่ที่ 1 ลูกนะครับ ถ้าหลังเหนียวแน่นขนาดนี้นะครับ ผมให้ทีมรองอย่างลาปิดเวียนนาไปครับคลิปวิเคราะห์ของผมก็ได้จบลงไปแล้วนะครับพี่ๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถเอามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ส่วนพี่ๆท่านไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขิงสนามขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ